AT-6 TH เครื่องบินโจมตีป้ายแดงของกองทัพอากาศไทย โดยที่ AT-6 TH จะถูกบรรจุให้เข้าประจำการที่ฝูงบิน สี่หนึ่งหนึ่ง กองบิน สี่สิบเอ็ด จังหวัดเชียงใหม่ AT-6 TH สามารถบินได้ที่ความสูงประมาณ สามหมื่น ฟุต ด้วยความเร็วประมาณ ห้าร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง บินได้ไกลถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไมล์ บินจากเชียงใหม่ไปหาดใหญ่โดยไม่ต้องเติมน้ำมันครับ ยังมีระบบกล้อง เอ็ม เอ็กซ์ สิบห้า ดี ไอ ที่ติดอยู่ด้านล่างของตัวเครื่อง สามารถถ่ายภาพด้วยความร้อน และซูมได้หลายระดับ สามารถฉายและทิ้งอาวุธด้วยเลเซอร์ สามารถฉายเลเซอร์ให้กองกำลังภาคพื้นมองเห็นได้ครับ กองกำลังภาคพื้นชี้เลเซอร์ไปยังเป้าหมาย ทำให้เครื่องบินก็สามารถรู้เป้าหมายได้ครับ นอกจากนี้ยังสามารถบินได้ในเวลากลางคืน โดยมีระบบแจ้งเตือนจรวดภาคพื้นที่ยิงขึ้นมา ระบบอาวุธสามารถติดตั้งได้ทั้งอาวุธนำวิถีและไม่นำวิถีแบบระเบิดธรรมดา และระเบิด ห้าร้อย ปอนด์ ติดกระบอกปืนขนาด ห้าสิบ มิลลิเมตร สามารถยิงรถถังได้และขีปนาวุธ เอ จี เอ็ม หนึ่งหนึ่งสี่ Hellfire ครับ ปัจจุบันกองทัพอากาศได้บรรจุ AT-6 TH จำนวน แปด ลำ เข้าประจำการณฝูงบิน สี่หนึ่งหนึ่ง จังหวัดเชียงใหม่ครับ